คมการค้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีสาน สอทอ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท และพันธมิตร สร้างมิติใหม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ Music Marketing กระตุ้นการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อ สิ่งแวดล้อม ยกจังหวัดขอนแก่นนำร่องแดนอีสานจัดกิจกรรม We Change the World Concert Project คอนเสิร์ตเที่ยวนี้สุขสุดๆฉุดไม่อยู่ตอน NUVO ร่าเริงเต็มที่ดีต่อโลกเลย หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไทย ขอนแก่น สมาคมการค้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีสาน สอทอ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท กำหนดจัดกิจกรรม We Change the World Concert Project คอนเสิร์ตเที่ยวนี้สุขสุดๆฉุดไม่อยู่ตอน NUVO ร่าเริงเต็มที่ดีต่อโลกเลย ในวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไทย ขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการตระหนักรู้และกระตุ้นการจัดกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านการจัดคอนเสิร์ตและเส้นทางท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ เพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยว เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ในจังหวัดขอนแก่นและพื้นที่เชื่อมโยง และสร้างให้เกิด community ของกลุ่ม Baby Boomer Generation X และ Generation Y ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมทางดนตรีเท่านั้น แต่เป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นที่วางแผนให้เกิดขึ้นในทุกๆปี เพื่อเป็นการกระตุ้นการเกิดรายได้ให้กับผู้ประกอบการ ด้านบริการทุกภาคส่วนห่วงโซ่อุปทาน เพื่อให้เกิดการรวมตัวกันผลักดันกิจกรรมรักโลก และสร้างความสุขจากเสียงเพลง
ท่านศิริวัฒน์พินิจพานิชนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในการแถลงข่าวในวันนี้ ในฐานะที่จังหวัดขอนแก่นเองก็ได้ขับเคลื่อนเรื่อง
ที่นะคะก็คืออันเป็นตัวแทนนะคะของเอ่อนายนะคะก็คือคุณวรยาจิราธิวัฒน์ที่เป็น ซี อี โอ ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน อยากจะบอกว่าคุณวรยาเองเนี่ยท่านเล็งเห็นความสำคัญ เอ่อประทับใจนะคะคอนเซปต์ที่ทาง Organizer จัดงานแล้วก็ร่วมกับการท่องเที่ยวขอนแก่น ซึ่งทททเองเนี่ยเอ่อมีดำริที่ดีในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของ music ผสมผสานความเป็น Green Concept แล้วก็จังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยเป็นมหานครที่รักโลกนะคะ อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเราเป็นศูนย์การค้าแห่งแรกที่ทำในเรื่องของ Green Bond และ Green
นะครับ ให้พูดถึงวัตถุประสงค์ที่ไปที่มาของโครงการนี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณตุ้ยคะค่ะก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีและก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านที่อยู่บนเวทีนี้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำตัวชื่ออุนะคะเป็นน้องใหม่ของจังหวัดขอนแก่นฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่แจ๊คค่ะนะคะ <laughs> ฝากดูแลกันด้วยเพราะว่าอยากนำความรู้และความสามารถเดิมที่ทำเรื่องท่องเที่ยวในส่วนกลางในกรุงเทพเนี่ยได้เข้ามาพัฒนาเรื่องท่องเที่ยวนะคะในจังหวัดขอนแก่นนะคะโดยร่วมมือกับทุกๆท่านนะคะในเครือข่ายของเรานะคะในการ นำกิจกรรมครั้งนี้ที่มาเนาะเอ่อเราได้เห็นอย่างหนึ่งคือโอกาสนะคะโอกาสที่ดีที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีศักยภาพเรื่องท่องเที่ยวนี่คืออันดับแรกนะคะ เอ่ออยู่ข้างนอกมาแล้วมาอยู่ขอนแก่นถึงได้รู้ว่าขอนแก่นจริงๆมีอะไรดีๆอยู่เยอะทีเดียวนะคะก็ถือว่าในเรื่องของท่องเที่ยวแต่ทำยังไงที่จะให้ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะต้องถือว่าตรงนี้เป็นจุดหลักเลยที่คิดว่าเราอยากทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง
ยังไงครับที่ไปที่มาที่มาเข้าร่วมเป็นศิลปินหลักที่ส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับพี่จอน
ก็เอ่อโอ้โหหมายดังมากเลยคราวนี้ <laughs> แซวไม่ได้เลยครับผมก็ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณวง NUVO ก่อน นะครับและบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ในการที่เราจะปลูกต้นกล้าหนึ่งต้นทำให้เราที่มีจิตใจกรีนอย่างที่ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณอ้อนะครับในความเป็นอาสา คนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วการที่จะเป็นอาสาเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยใครก็เป็นได้นะครับ แล้วก็การมาอยู่ถึงจุดนี้ของผมได้เนี่ยนอกจากวง NUVO แล้วเนี่ยตัวผมเองก็มาในฐานะตัวแทนของโครงการ Sounds of Earth สุนทรีนุรักษ์ซึ่งทำมากว่า เก้า ปีแล้วนะครับ ก่อตั้งร่วมกันนะครับก็มีศิลปินมากมายนะครับมีอาจารย์ดนูฮันตระกูลนะครับมีคุณก้องสหรัฐสังกปิชาแล้วก็ศิลปินอีกมากมาย คือสาเหตุที่เราใช้คำว่าสุนทรีนุรักษ์เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเชื่อว่านะครับศิลปินทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนะครับจะวาดภาพเขียนบทกวีก็จะมีจุดเชื่อมที่ต้องการพลังงานพิเศษที่ได้จากโลกที่สวยงามใบนี้เหมือนกับเวลาที่เราออกไปข้างนอกเราอาจจะอยู่ในสภาพที่แบบบางสมมติยกตัวอย่างเราอาจจะอกหักอยู่เอ๊ะทำไมเรามองเป็นท้องฟ้าหรือทำไมเราออกไปท่องเที่ยวเมื่อเรายามที่เราเหนื่อยทำไมเราถึงได้พลังงานพิเศษ นี่คือพลังงานที่ศิลปินอย่างผมและอีกศิลปินอีกหลายๆคนเราต้องการที่จะมีส่วนร่วมที่จะเก็บสิ่งสวยงามนี้ให้ไว้นานที่สุดเพื่อให้ลูกให้หลานเราได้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 ดูวันนี้มาอยู่ที่นี่ต้องขอบขอบคุณคุณอุ๊มากนะครับที่ชวนมาในวันนี้เพราะว่า
คาร์บอนเครดิตแล้วด้วยนั่นหมายความว่าบางทีเราปลูก โครงการใหญ่ๆไม่ได้วันนี้ทุกที่นั่งของคอนเสิร์ตของเราเนี่ยจะมีการซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยการปล่อยถือว่าเป็นความพิเศษที่ตั้งใจที่จะมาเปิดตัวคอนเสิร์ตคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ครั้งแรกในจังหวัดขอนแก่นค่ะของประเทศไทยเลยนะคะ
นะครับ แล้วมาเชื่อมโยงยังไงกับโครงการ Sound of Earth ของพี่จอนครับ
โอเค
ในส่วนของ Sounds of Earth นั้นเนี่ย ในภายใต้คำว่าสุนทรีนุรักษ์และอย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็ขึ้นอยู่ว่าผู้ถามนั้นเป็นใครอย่างที่ผมบอกในภาษาอังกฤษเราจะถามว่าเวลาพูดถึง Sounds of Earth it depends who's asking ในเคสนี้เนี่ยในเมื่อเราพูดถึงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ Sounds of Earth ทำอยู่ในโครงการนี้ก็คือว่าเรา create campaign อย่างเช่น Unite to Invite Unite to Invite นั่นเป็นโครงการที่เราจะให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของ low carbon community นะครับซึ่งเวลาที่เราเดินทางในแต่ละที่เนี่ยเราไม่ได้ไปแค่ลำพังในส่วนของดนตรีที่จะไปเล่นในวันงานเท่านั้น แต่เราจะลงในพื้นที่และทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่หลายๆคนสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ขออภัยใน Facebook ของเรานะฮะชื่อว่า Sounds of Earth by John เราก็จะ invite ในเคสนี้ก็คือ invite เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพิเศษ กลุ่มที่ต้องการที่จะท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จริงๆครับผม
นะคะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสพี่อ้อบอกเมื่อไหร่จะมาจัด Sound of Earth ที่ขอนแก่นบ้าง เร็วๆนี้แต่ว่ารออีกแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเราคุยกันเมื่อกลางวันนี้เองนะคะ ที่เราไปที่ร้านออร่าคาเฟ่เนาะ
ครับ
ก็ได้คุยกันถึงว่าสิ่งที่เราอยากมาเล่นที่นี่ก็คือในเรื่องของเขื่อนอะไรอย่างที่บอกว่าเรามีการคุยกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วนะคะ
ที่เขื่อน
ก็อยู่ในคิวที่เราจะจัดการอันนี้ขึ้นมาให้เกิดขึ้นจริงได้สองก็คือในเรื่องของอุทยานเนาะอุทยานแห่งชาติอันนี้เดี๋ยวก็ต้องดำเนินการต่อไปค่ะ แต่ว่าได้ชาวขอนแก่นได้ฟัง Sound of Earth แน่นะคะ เป็นมิติใหม่ทางดนตรีและเสียงเพลงธรรมชาติและท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
สุ ครับส่วนวันนี้ยังไงผมมาแล้วผมก็ไม่ต้องผมร้องเพลงให้ฟังแน่นอนนะครับผม
รอสักครู่นะคะ
<laughs> เพราะว่า
ค่ะ
บางคน
ประชาสัมพันธ์กิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้ใช้คอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นครั้งเดียวเท่านั้น แต่เราจะทำกิจกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆในจังหวัดขอนแก่น เราจะไปร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวลดเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีมากมายเหลือเกินตอนนี้นะคะที่ขอนแก่นเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อ้วกับพี่จอนครับ
ขอบคุณครับ
แน่นอนเลยครับพอพอพูดเรื่องสาวเอิร์ธนะครับ คนหนึ่งที่อินน่าจะเป็นท่านรองศิริวัฒน์ครับประธานละท่านยิ้มนะครับยิ้มใหญ่เลยนะครับ ฟัง พี่อุพี่จอนแล้วนะครับ จังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ขับเคลื่อนเรื่อง low carbon นะครับ ผมอยากให้ท่านศิริวัฒน์พินิจพานิชครับ รองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นได้พูดถึงยุทธศาสตร์ของจังหวัดขอนแก่น กับการเชื่อมโยงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับเรียนเชิญ
ครับก่อนอื่นก็กล่าวความรู้สึกก่อนเพราะว่าทราบว่าบรรยากาศเอาแบบไม่ต้องเป็นทางการเนาะ ดีใจมากครับได้เจอคุณจร ตัวเป็นๆ
ขอบคุณครับฮะ ผิดหวังไหมครับผิดหวังไหมฮะ
เห็นแต่
<laughs> หวังไหมฮะ
ไม่ฮะคือจริงๆเนี่ยสมัยเรียนมหาลัย ก็ไม่ได้มีโอกาส
ครับ
ไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
เพราะว่าพอจบก็ทำงานเลย ไปอีสานเลยชายแดนนครพนม ก็โอ๊ยอันนั้นมันสามสิบกว่าปีแล้วนะไม่ต้องเอานะ
อ่า
เมื่อปีสามสอง
อ่า
ฉะนั้นโอกาสจะมาดูคอนเสิร์ตเนี่ยยากมาก
ครับ
ก็ได้แต่ซื้อเทปคาสเซ็ตสมัยก่อน
ครับ
เอามาฟังนะฮะวันนี้ก็ได้มาเจอตัวจริง
ครับ
นะก็ประทับใจ ก็ถือว่าเป็นศิลปินในดวงใจที่เคยได้ฟังเพลงมานะครับ
ครับ
ต้องเป็นท่านพสจเนี่ยนะฮะท่านดูแลป่าไม้นะครับโดยตรงนะครับ แล้วก็อีกหลายหน่วยงานที่จังหวัดขอนแก่นเราช่วยกันในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทุกๆเรื่องนะฮะสิ่งแวดล้อมจริงๆมันมีหลายมิตินะฮะป่าไม้ก็ใช่น้ำก็ใช่ขยะมูลฝอยนะครับมลภาวะทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆเยอะแยะ
เลขาธิการท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านนะครับท่านสื่อมวลชนด้วยทางการท่องเที่ยวเป็นท่านอ้อลืมเลยคุณอันนะครับท่านผู้จัดการนะผู้ที่ให้สถานที่นะครับก็ด้วยความขอบคุณมากๆนะสำหรับผู้จัดนะครับตทก็มีรู้สึกดีใจแล้วก็เราเราเรารู้สึกว่าเป็นจังหวัดขอนแก่นก็ได้รับโอกาสนะครับต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่คุณจร
เรื่องรักโลกขึ้นมาเป็นที่แรก low carbon ทุกคนพูดกันเยอะ คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์คืออะไร บางทีบางคนยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ เชื่อว่าในหัวใจทุกคนจะต้องมีหัวใจสีเขียวดวงเล็กๆ อยู่ในใจของแต่ละคนว่าเราอยากทำอะไรให้โลกของเรา แล้วก็สิ่งที่เราจะอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อตัวเราเอง หรือว่าเพื่อสิ่งแวดล้อมลูกหลานของเรานะคะ ก็คือจะบอกว่าการที่เราจะพัฒนาจังหวัดขอนแก่นไปได้ส่วนหนึ่งก็คือเราจะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นต้นคูณ ก็คือต้นราชพฤกษ์เนี่ยให้เหลืองไปทั้งหมดจังหวัดขอนแก่นหนึ่งเพื่อดูแลทางสิ่งแวดล้อมด้วย นอกไปจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้ปลูกไม้ยืนต้นอย่างเดียวค่ะ เรายังปลูกไม้ผลกินได้ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับทางที่มีดำริของท่านทางราชการเองที่บอกว่าทางนี้พี่ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน นั่นหมายถึงว่าคำว่า sustain ก็มาแล้ว เราไปปลูกต้นไม้ในทางรองที่ไหน
ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถานที่นะครับ ผู้ประกอบการและคนอื่นๆ มารวมตัวกันที่เนี่ยผมบอกได้เลยฮะขอนแก่นมีโอกาสเป็น number one นะครับในเรื่องของ low carbon อย่างแน่นอนครับ แล้วขอเอาใจช่วย แล้วพบกันวันที่ หก นี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนิดเดียวได้ไหมคะหันไปเห็นคุณคุณแปมปอมแปมนะคะ
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอท่าโอเคขอนแก่นหน่อยครับโอเคเลยครับขอนแก่นเราโอเคแน่นอนนะครับวันนี้ครับอ่าโอเคแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นกิจกรรมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทางพี่จอนนะครับจัดให้ครับท่านี้
โอเค